อุ๊ย
แล้วก็เออเออออตามฉันไป ไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วดูสิ จะแต่งงานทั้งที แต่กลับไม่มีออร่าเจ้าสาวซะเลย เจ้าบ่าวของเธอ มันคงไม่มีปัญญาซื้อแหวนแพงๆให้เธอแน่เลย ก็คงจะเป็นแค่พนักงานออฟฟิศกระจอกกระจอกเหมือนเธอสินะ ฉันละสงสารเธอจริงๆเลยว่ะ
CVM Film.
วันนี้ลูกค้าดูเงียบๆเนาะ
คงต้องรอช่วงเย็นคนถึงจะออกมากันละมั้ง
อืม เมื่อไหร่เราจะมีปัญญามาซื้อทองแบบคนอื่นเขาบ้างเนาะ
ก็ตอนที่เรารวยไง แต่ตอนนี้ยังไม่รวยก็ขายคนอื่นเขาไปก่อน
โอ้ยฉันไม่น่าถามแกเลย
เอาก็ฉันเห็นแกบ่นนี่ก็เลยบอกเฉยๆ
พอเลยพอเลยแกทำงานของแกไปเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับลูกค้า
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เนื้อทองกับไอซ์ใช่ปะ
ใช่ นี่เยวาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ฉันเอง
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะตั้งแต่เรียนจบ เธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันสบายดี แล้วพวกเธอล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง
พวกฉันก็เรื่อยๆนะ
พวกเธอเป็นพนักงานร้านนี้เหรอ ทำไมฉันมาหลายรอบแล้วถึงไม่เคยเจอเลยล่ะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่พนักงานร้านนี้หรอก แต่ว่าฉันเป็นเจ้าของร้านทองต่างหาก
เอ้าเหรอ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยล่ะ ว่าเธอเป็นเจ้าของร้านทอง
นี่จะทำหน้างงสิยายไอ้
อุ๊ย ก็ฉันไม่เข้าใจนี่ว่าแกจะไปหลอกเขาทำไม
อันนี้ แล้วก็เออเออออตามฉันไป ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ใช่ใช่ คือว่าเนี่ยเนื้อทองเขาโชคดีได้แฟนรวย ก็เลยมาเปิดร้านทองที่นี่ แต่เขาไม่ค่อยออกตัวหรอก ส่วนใหญ่ก็ชอบปลอมตัวมาเป็นพนักงาน คอยขายทองให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แล้วเธอล่ะ วันนี้มาทำอะไรเหรอวะ
อ๋อ ฉันว่าจะมาเลือกดูพวกแหวนเพชรแล้วก็ทองน่ะ เพราะเดี๋ยวแฟนจะมาซื้อ เอาไปใช้ในงานแต่ง
จะแต่งงานเหรอ ดีใจด้วยนะ
ขอบใจจ้ะ
แต่ฉันว่าเจ้าบ่าวของเธอ มันคงไม่มีปัญญาซื้อแหวนแพงๆให้เธอแน่เลย คงจะซื้อได้แค่ถูกๆใช่ไหมล่ะ
อะไรทำให้พวกเธอคิดแบบนั้นเหรอ
ก็ถ้าเจ้าบ่าวของเธอมีเงิน ก็คงไม่ปล่อยให้เธอเดินตากแดดร้อนๆมาร้านทองคนเดียวแบบนี้หรอก
แล้วดูสิ จะแต่งงานทั้งที แต่กลับไม่มีออร่าเจ้าสาวซะเลย แต่งตัวก็ส่งซอทองสักเส้นเจ้าบ่าวยังไม่มีปัญญาหามาให้เธอใส่เลย ก็คงจะเป็นแค่พนักงานออฟฟิศกระจอกกระจอกเหมือนเธอสินะ ฉันละสงสารเธอจริงๆเลยว่ะ
ฉันแปลกใจจังว่าทำไมเธอถึงกล้าพูดกับลูกค้าแบบนี้ ถ้าเธอเป็นเจ้าของร้านจริงๆ เธอจะดูถูกลูกค้าแบบนี้ได้เหรอ ไม่กลัวเสียลูกค้าเหรอ
ไม่กลัวหรอก เพราะว่าฉันรวยมาก
ฉันว่าเธอไม่ใช่เจ้าของร้านหรอก
ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาทองที่ร้านมาใส่ให้เธอดู เธอจะได้เชื่อว่าฉันเป็นเจ้าของร้านจริงๆ ไอ เอาเส้นไหนมาด้วย
ได้เลยเนื้อทอง
เอาเส้นนี้ด้วย เส้นนั้นด้วย แกใส่ให้ฉันสิ เป็นไง ถ้าฉันไม่ใช่เจ้าของร้านทอง แล้วฉันจะกล้าเอาทองมาใส่ได้ยังไง
เนื้อทองเขาเป็นเจ้าของร้านนี้จริง
ได้ งั้นฉันไปซื้อร้านอื่นก็ได้ ขอให้เธอรวยสมใจก็แล้วกัน
ไปเลย เชิญจ้ะ ชิว
ๆโชคดีนะ
ไอ้ช่วยฉันถอดหน่อยสิ
เออได้
เร็วๆหน่อย เร็ว
แล้วแกใส่อะไรเยอะแยะเนี่ย
เออนะช่วยฉันถอดเถอะไม่ต้องถาม
เนื้อทอง แกแน่ใจใช่ไหมว่าใช่ที่นี่อ่ะ
แน่ใจสิ ก็นี่ไงบริษัท CVM Property ที่เขากำลังรับสมัครงาน ไป เข้าไปข้างในกันเถอะ ขอโทษนะคะ ที่นี่รับสมัครพนักงานอยู่ใช่ไหมคะ
ว้า
เอ้า ไหนบอกว่าเป็นเจ้าของร้านทองไง ทำไมถึงมาสมัครงานล่ะ
อะไร ฉันยังไม่ทันบอกเลยว่าฉันจะมาสมัคร แล้วอีกอย่างร้านนั้นฉันก็อยากให้แฟนทำ แล้วฉันก็อยากหาเงินด้วยตัวเองด้วย
โอ้ยเนื้อทองจนป่านนี้แล้วหัดพูดความจริงซะบ้างสิ ไม่ต้องไปโกหกยายวามันแล้ว เพราะความอยากรวย ความอิจฉาริษยาของแกเนี่ยทำให้เราสองคนตกงาน เห็นไหม
หอ ที่แท้ เธอไม่ได้รวยจริงเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเธอถึงต้องมาสมัครงานที่นี่ล่ะ
เออ คือ
กล้าดียังไง ถึงได้เอาทองที่ร้านของฉันมาใส่ ฮะ
หนูแค่ยืมมาใส่เฉยๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปคืนนะคะ
ยืมมาเฉยๆเหรอ กล้าพูดได้ยังไงว่ายืมมาเฉยๆ พวกเธอเห็นทอง ราคาแค่บาทสองบาทหรือไง ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกเธอ
ตำรวจ
ตำรวจ พวกเราขอโทษครับคุณโยก
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณหยก พวกเราผิดไปแล้ว คุณหยกอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
ก็ได้ ฉันไม่แจ้งก็ได้ แต่ถ้าทองของฉันหายไปแม้แต่สลึงเดียว ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกเธอแน่
ขอบคุณคุณหยกมากนะคะ หนูรับรองได้เลยค่ะ ว่าทองไม่หายแม้แต่สลึงเดียวแน่นอนค่ะ คุณหยกไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ดี ถ้าพวกเธอมั่นใจแบบนั้น ก็รีบเก็บของแล้วใส่หัวออกไปจากร้านฉัน เดี๋ยวนี้ ฉันไล่พวกเธอออก
อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ยินเหรอ ฉันบอกให้ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ
คุณหยกคะ
ยังอีก
ไปเถอะเนื้อทองเดี๋ยวเขาก็แจ้งตำรวจหรอก
แบบนี้ก็หมายความว่าพวกเราตกงานนะสิ
ก็ใช่ไง
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วแบบนี้พวกเราพอจะสมัครงานที่นี่ได้ไหมอะวะ
ยังไงพวกเธอก็ลองสมัครดูก่อนแล้วกัน เผื่อเจ้านายฉันจะรับ แต่ถ้าพวกเธอยังไม่เลิกนิสัยแบบนี้ ชีวิตของพวกเธอก็จะมีแต่ความล่มจม ไม่จบไม่สิ้น หวังว่าพวกเธอจะจำเรื่องที่เกิดขึ้น เพื่อเอาไปเป็นบทเรียน แล้วก็ปรับปรุงตัวซะนะ
ขอบใจเธอมากนะวาที่ให้โอกาสพวกเรา
ฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว
อืม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ